ฝึกโยคะกับจอยที่บ้านวันนี้เป็นสี่ท่าโยคะบำบัดช่วยเปิดสะโพกนะคะ ช่วยลดอาการปวดหลังนะคะ เริ่มจากท่าชายโพสนะคะ นั่งทับส้นเท้าเลย ยืดมือไปด้านหน้าค่ะ ค้างไว้สาม สอง หนึ่ง จากนั้นนั่งลงนะคะ กางขาออกนะคะงอพับเก็บหัวเข่าขวาเข้ามานะคะ ส้นเท้าขวาเก็บมาด้านหน้านะคะ เปิดเท้าซ้ายไปด้านข้างนะคะ มือซ้ายจับไว้ที่เอวขวาค่ะ หายใจเข้ายกแขนขวาขึ้น หายใจออกค่อยๆเอนลำตัวไปทางซ้าย ใครได้แค่ไหนแค่นั้นค่ะ ใครได้เยอะพยายามสะโพกไม่ลอยนะคะ ค่อยๆกดลงนะคะ เอามือขวาค่ะ จับไปที่ฝ่าเท้านิ้วเท้าค่ะ นิ้วเท้าซ้าย เปกปลายนิ้วเท้าซ้ายเข้ามาค่ะ จากนั้นค่ะ ลดหัวไหล่ซ้ายลงให้ใกล้พื้นค่ะ เขม่าท้อง แล้วค่อยๆเปิดอกของเราขึ้น เราจะรู้สึกตึงบริเวณบิดลำตัวขึ้นมองลอดข้ามไหล่ขวาขึ้นหาเพดานค่ะ สีข้างด้านขวา ใครวางศีรษะลงไปที่หน้าแข้งได้วางนะคะ เข้าท่าให้สบายนะคะ ใครไม่ไหวศีรษะไม่แตะหน้าแข้ง หรือจับไม่ถึงเท้าไม่เป็นไรนะคะ ขอให้สีข้างได้ทำงานก็พอนะคะ หายใจเข้าค่อยๆยกลำตัวกลับขึ้นมาค่ะเอาหัวไหล่ซ้ายนะคะ หัวไหล่ซ้าย สอดไปใต้หัวไหล่ซ้ายนะคะ เอาหัวไหล่ เอามือขวาจับไปที่หลังเท้าซ้ายแบบนี้นะคะ จับตรงๆแล้ววางมือซ้ายเป็นรูปถ้วยไว้ด้านข้างค่ะ สะโพกยกขึ้นค่ะ แล้ววางมือซ้ายเป็นรูปถ้วยจากนั้นใครไปต่อได้ ค่อยๆยืด ยืดขาซ้ายตึงเขม่าท้องนะคะ เอาหัวไหล่ดันขาไว้ค่ะ เปิดอกขึ้น มองไปทางขวาก็ได้ค่ะ ดึงขาซ้ายเข้าใกล้ศีรษะ เขม่าท้องด้วยค่ะ ตามองไปทางขวา ค่อยๆคลายค่ะ ไปไม่ไหวใช้สเต็ปนะคะ เดี๋ยวจะพาใช้ คล้องใช้สเต็ปคล้องนะคะ อีกข้างหนึ่งแล้วกันเนาะ สลับข้างค่ะ ทีนี้งอเข่าซ้ายเข้ามา ส้นเท้าซ้ายใกล้ลำตัว ยืดขาขวาตึงไปด้านข้างค่ะ มือขวาอ้อมไปด้านหน้าจับไปที่เอวซ้าย หายใจเข้าวาดแขนซ้ายขึ้น ค่อยๆเอ็นไปหาเท้าขวาค่ะ เฟลกไปเท้าขวาค่ะ เอ็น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 เปิดอกเปิดอก ใช้ การสปริงลงช่วยจะได้ง่ายขึ้นนะคะ อึ๊บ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  เอามือจับเท้าค่ะ เขม่าท้อง เปิดอกขึ้น มอง ข้ามไหล่ซ้ายขึ้นหาเพดานค่ะ สี่ข้างซ้ายได้ทำงานนะคะ เราต้องทำสองข้างเพื่อให้มัน balance กันนะคะ จากนั้นหายใจเข้าคลาย มาค่ะ สอดไหล่ขวาลงไป สอดไหล่ขวาเข้าไปลึกๆๆๆมันจะได้ทำง่ายขึ้นนะคะ วางมือขวาเป็นรูปถ้วย มือซ้ายจับหลังเท้าขวาแบบนี้ จับไว้ตรงๆนะคะ ถ้าไหวนะคะ ค่อยๆยืดขาขวาขึ้น แล้วมอง ไปที่ ไหล่ซ้ายค่ะ ถ้าใครยืดแบบนี้แล้วรู้สึกตึงมากไปก็ใช้สเต็ปในการช่วยเนาะ อึบ ใหม่ๆ ได้แค่ไหนแค่นั้นนะคะ ค่อยๆคลายค่ะ เป็นยังไงคะ จะรู้เลยว่าเราตึงแค่ไหน ต่อไปเอาเท้ามาประกบกัน หุบขาเข้ามานะคะ ฝ่าเท้าประกบกันไว้ก่อน เอานิ้วชี้กับนิ้วกลางเกี่ยวกับนิ้วโป้งนะคะ เดี๋ยวจะหันข้างให้ดูนะคะว่าเรา เทคนิคของเรานะคะ ใครที่ขาตึงและเอามือเกี่ยวไว้นิ้วโป้งได้ แค่แยกขาออกไป แบบนี้ ประเด็นคือให้เขมวท้องแล้วเอนตัวไปด้านหลังนิดนึงนะคะ ถ้างอหลังนะคะ มันจะล้มนะคะ ให้เรายืดอกไว้ค่ะ ยืดอกหลังตรงไว้นะคะ แล้วนั่งไปที่กระดูกรองนั่งนะคะ มันจะเข้าท่าได้สบายอยู่ได้นานเพิ่มมากขึ้น แต่ถ้าเข้าท่าผิด ถ้าใครยืดขาตึงไม่ได้นะคะ ใช้สเต็ปในการช่วยนะคะ ใช้เส้นเดียวได้ ถ้าเป็นสเต็ปยาวจะได้ใช้ ใช้อันเดียวได้ แต่ถ้าสเต็ปสั้นเราก็ใช้สองแบบนี้มันก็จะง่ายกันกว่า ง่ายกว่า เอ่อ เอานิ้วเกี่ยวนะคะ ค่อยๆฝึกนะคะ เดี๋ยวจะทำด้านหน้าให้ดู ถ้าใครค้างได้ ลองแล้วทำได้ ใครใช้สเต็ปแล้วทำได้ คอมเมนต์บอกหน่อยนะคะ หลังเราจะตรงนะคะ อกเชิดขึ้น หน้าเชิดขึ้นนะคะ มันจะอยู่สบายมากนะคะ ถ้าเข้าท่าถูกนะคะ ถ้าโก่งหลังปุ๊บ มันจะเอนหลัง มันจะทำให้เราล้มนะคะ อันนี้เป็นการสร้างการ balance ให้กับร่างกายตัวเองนะคะ ใช้เชือกช่วยมันจะง่าย แต่ฝึกติดเชือกมากก็ไม่ดี จะไม่ค่อยจะใช้เชือกเท่าไหร่ก็นิ้วเกี่ยว เกี่ยว เอาไว้สาม สอง หนึ่ง ค่อยๆหุบเท้ากลับมานะคะ ทีนี้ลงมานอนหงายค่ะ นอนหงายนะคะ สบายสบาย ท่าสุดท้ายนะคะ ชันเข่าซ้ายขึ้นมา เอาขาขวาพันขาซ้ายเป็นอีโก้ค่ะ พันขาซ้ายไปกางแขนออกค่ะ ให้เราขยับก้นไปทางขวานิดนึง วางหัวเข่าไปทางซ้ายค่ะ หันหน้ามอง มองมือขวาค่ะ พยายามกดไหล่ด้วย กดหัวไหล่ลงหาพื้นนะคะ หายใจ ถ้าใครตัวตึงมาก เอ่อ หัวเข่าไม่ติดพื้นไม่เป็นไรนะคะ หายใจเข้ากลับมาตรงกลาง สลับข้าง วางเท้าขวา เอาขาซ้ายมาพันขาขวาค่ะ แล้ววางเท้าลงไป ขยับก้นไปทางซ้ายนิดนึงเพื่อให้ กระดูกสันหลังเราตรงค่ะ วางเข่าทั้งสองข้างไปทางขวา แล้วหันหน้าไปมองมือซ้าย วางหัวไหล่ลง หายใจ จากนั้นหายใจเข้ากลับมาตรงกลางค่ะ คลายท่าค่ะ อันนี้แถมให้เป็น Happy Baby Toast เอ่อ ฝ่ามือจับที่ข้อเท้าด้านใน แล้วกดก้นลงค่ะ กดก้นลงใกล้ๆพื้นค่ะ หายใจเข้า หายใจออก กด กดหัวเข่าให้ใกล้พื้นนะคะ โดยที่สะโพกไม่ลอยนะคะ พยายามเน้นว่าเรากดสะโพก เน้นสะโพกลงแล้วกดหัวเข่าลง มันจะ ช่วยคลายจากท่าเมื่อกี้นะคะ ค่อยๆพับขากลับมาแล้ว พยุงตัวยกตัวขึ้นค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ หวังว่าทุกคนจะสามารถทำตามได้นะคะ แล้วฝึกในทุกๆวันแล้วเราต้องมีพัฒนาการท่าจะเริ่มแบบ advance ขึ้นนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ
ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ ถ้ามีคำถามคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้เจอด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ